สวัสดีครับพวกเรากีต้าร์ล้อมวงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอน intro เพลงใจเหลือๆของ Dr.Fuu นะครับเพลงนี้เนี่ยอยู่ในคีย์ E นะครับถ้าเผื่อเล่นเนี่ยก็คือตั้งสายมาตรฐานแล้วก็เล่นตามได้เลยเพลงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเพลงที่เป็นแนวจิ๊กโก๋อกหักถ้าเผื่อใครชื่นชอบเพลงนี้เนี่ยยังไงก็ลองไปฝึกเล่นกันดูไม่ยากจนเกินไปนะครับและท่อน intro ท่อนขึ้นเนี่ยมีการสไลด์สายที่แบบเสียงมันเพราะมากเลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเล่นยังไงบ้างเริ่มแรกนะครับเราจะทำการสไลด์ก่อนแต่คราวนี้โดยปกติถ้าเกิดเราสไลด์เราจะสไลด์ อะไรแบบในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับคราวนี้เราจะสไลด์ขึ้น สไลด์ขึ้นเหมือนเป็นแนว pull off เป็นการสไลด์ขึ้นแบบนี้ จับที่เฟรต11สาย3และสไลด์ไปที่เฟรต9สาย3เสียงจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับท่อนขึ้นและต่อด้วยเฟรตที่7สายที่2และเฟรตที่9สายที่2และสาย1เฟรตที่9สไลด์มา แบบนี้นะท่อนแรกนะครับสไลด์ แบบนี้พอผ่านท่อนแรกไปแล้วคราวนี้ท่อนที่2นะครับ เราจะสไลด์ซ้ำมาที่เดิม และดีดที่สาย1เฟรตที่7และขึ้นไปที่สาย2เฟรตที่9และจับที่เฟรตที่7สาย2เหมือนเดิมนะครับ และกดย้ำไปที่9อีกครั้งหนึ่ง และลงมาที่สาย1เฟรตที่7อันนี้คือท่อน2เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ต้นนะครับช้าๆนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะย้ำมาที่เฟรตที่9สายที่1จะเป็นการสไลด์ซะส่วนใหญ่นะครับก็คือแตะที่7ไป9สาย1นะ กลับมาจับที่เฟรตที่7ขึ้นมาที่สาย2เฟรตที่9และไปที่สาย2เฟรตที่7หรือใครจะสไลด์ก็ได้ แบบนี้ก็ได้หรือถ้าเผื่อสไลด์ไม่ทันในช่วงแรกๆนะครับก็ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหน พอมาได้ถึงจุดนี้แล้วเราจะไปที่สาย2เฟรตที่5และกลับมาที่เฟรตที่7สาย2เหมือนเดิม ทันไหมครับเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ท่อนสุดท้ายแล้วนะครับ จับมาที่สาย 1 เฟรตที่ 7 เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับสไลด์ดีดและสไลด์มาที่เฟรตที่ 9 และกลับมาที่ 7 และขึ้นมาเหมือนเดิมเลยคือ 7 ไป 9 ในสายที่ 2 และกลับมา 7 สุดท้ายคือจะเป็นจับที่สายที่ 2 เฟรตที่ 9 จบที่สายที่ 2 เฟรตที่ 5 แบบนี้ อันนี้คือจบท่อน Intro ใจเหลือๆ ดูอีกรอบนึงนะครับ ท่อนสุดท้ายนะครับ แบบนี้มาดูตั้งแต่ต้นนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับใจเหลือๆ Dr.Fuu ไม่ยากนะเพลงนี้นะครับสามารถฝึกเล่นได้หยิบกีตาร์มาแล้วเนี่ยสามารถเล่นได้เลยนะครับลองฝึกกันดูเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ฮิตมากๆและดังมากๆเช่นเดียวกันเชื่อว่าถ้าเผื่อหัดเล่น intro แล้วพอเล่น intro ขึ้นได้เนี่ยต้องมีคนร้องได้อย่างแน่นอนถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากให้พวกเรากีต้าร์ล้อมวงเนี่ยแกะเพลงอะไรอีกหรือเอาเพลงอะไรมาสอนอีกนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากีต้าร์ล้อมวงด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงเอาไว้เท่านี้นะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่เล่นกีตาร์ให้สนุกครับ